ใช่ไหม
ครับผม
อ่ะพี่นิวคะเป็นไงคะพอปล่อยภาพโปสเตอร์หนังก็พุ่งติดเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งของประเทศไทยก็ติดเทรนด์
อุ๊ยอันนี้ยังไม่ใช่เป็นโปสเตอร์จริงๆครับผม
ใช่แต่ว่าเป็นเราแสดงอะเป็นยังไงบ้าง
รู้สึกตื่นเต้นครับผมแล้วก็รู้สึกกดดันด้วยเพราะว่าอย่างที่บอกมันไม่ใช่ซีรีส์มันเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกของพวกเราแล้วก็ภาพยนตร์มันต้องแบบว่าเล่นชัดเล่นละเอียดมากกว่าอะไรครับผมแต่รู้สึกว่า ดีใจมากๆที่ได้เล่นเรื่องนี้ครับผม
อย่างของตัวนวนิยายเองก็มีคนอ่านเยอะด้วยเรื่องนี้
ใช่ครับก็แฟนๆแฟนๆของพวกเราก็ไปตามอ่านเหมือนกันครับแล้วแฟนๆก็ตอนแรกก็บอกว่าอยากให้หนูกับเฮียมาเล่นจังในวันนี้ก็ได้เล่นแล้วครับก็หวังว่าทุกคนจะรอติดตามหนูกับเฮียก็ รู้สึกมันก็เป็นประสบการณ์ที่ใหม่มากๆสำหรับผมเลยครับเพราะว่าภาพยนตร์เรื่องแรกแล้วก็แนวอีกครับแนวค่อนข้างออกแบบสยองขวัญซึ่งก็ไม่เคยเล่นเหมือนกันครับน่าจะยากพอสมควรเลย
มากมากมาก ใช่ แต่ก็น่าสนใจมากเพราะมันเป็นแบบพีเรียดแบบโรแมนติกสยองขวัญอะไรเงี้ย
เรามีความกลัวอะไรอย่างงี้ด้วยไหมคะเวลาเล่นสยองขวัญอะไรอย่างเงี้ย
อยากได้เป็นผีกันทั้งสองคนแล้วตอนนี้
แย่งกันเป็นผีแล้ว
เราถือว่าเป็นผี แต่ก็น่าสนุกครับผมถามว่า ถ้าจำลองสถานการณ์แล้วเป็นฉากที่ต้องเจอหรือว่าเหตุการณ์ก็
ก็น่าจะกลัว
น่าจะได้อารมณ์อยู่นะ
ก็น่าจะกลัวอยู่เหมือนกัน
ใช่น่าจะกลัว
นิวนี่เป็นคนที่กลัวอยู่แล้วไหมคะ
ถ้าเป็นถ้า jump scare ตกใจ
ก็ ปกติหนังผีอะผมไม่ดูเลยครับโดยเฉพาะที่แบบว่าชอบ
ไป
ไม่ดู
โผล่
ชวนหนู
เลย
แห่ออกมาไม่เลย
ชวนหนูไปสวนสนุกไปแบบว่า
ไปเล่นบ้าน
บ้าน
บ้านผีสิง
ผีสิง
ก็ <laughs> ไม่ได้ไม่ชอบแบบกลัวผี
ไม่ไป
แต่ในชีวิตจริงก็
ถึงเหตุการณ์
จะกลัวเวลาที่แบบ เวลาที่อยู่คนเดียวหรือว่าเวลาที่ได้ยินเสียงอะไรแปลกๆเนี่ยเขาจะกลัว
แบบว่าจินตนาการเอง
ใช่ครับแต่ถ้ามันไม่มีอะไรมาแบบมากระตุ้นก็จะไม่คิดครับ
อ๋อ
แล้วแบบนี้เขาสาวความกลัวไหมคะด้วยบรรยากาศด้วยอะไร เขาก็น่ากลัวแล้วนะ
น่าจะกลัวอยู่เหมือนกันครับที่ตรงนี้ก็มืดๆไม่รู้มีอะไรอยู่ข้างในหรือเปล่า
ไม่มี
กลัวผีทำยังไงกลัว
ผมอยากเล่ามันอยู่ดีนึกออกเรื่องนึง มันมีของเล่นที่มันเป็นแบบ จระเข้ที่มันมีเสียงที่จิ้มจิ้มอ่ะ
อ๋อ เฮียเคยเล่าน่ากลัวมาก
เคยเล่าให้หนูฟังน่ากลัวมากแล้วแบบ เวลาเปิดมันจะมีเสียงหัวเราะแบบเสียงจระเข้
อ่า
แล้วตอนนั้นหลับไปแล้วอ่ะแล้วตอนนั้นอยู่คนเดียวด้วย
มันพอดี
แต่มันอ้าอยู่ครับผมแต่มันไม่มีเสียงแต่ตกดึกประมาณจำเวลาไม่ได้ช่วงหนึ่งมันก็ร้องแอะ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 แล้วผมเข้าใจแล้วเวลาเราต้องตามหาแล้วเราต้องไป
ว่ามันคืออะไร
จบมันอ่ะ เราก็เดินออกไป แล้วมันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
เออเอออะไรแต่อันเนี้ยน่ากลัวมากที่เฮียเล่า
น่ากลัวน่ากลัวมากแล้วแบบว่าตอนนั้นขนลุกเลยแบบสู้เลย
ยังไม่เคยเจอ
สวดครับถ่ายแม่ตา
ไม่
ยังไม่เคยเจอแบบเหตุการณ์อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ถ่ายแม่ตา
ผมถ้าผมเคยได้ยินเสียงแว่วๆครับแต่ว่า ไม่ค่อยเจอเท่าไหร่ครับเคยแบบได้ยินตั้งแต่เด็กนู้นแต่ก็ไม่มีอะไรครับไม่เคยเจอ
ไม่แต่ก็ก่อนเริ่มเล่นเราก็จะไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับผมไหว้สถานที่ครับ
อย่างความพร้อมนะคะมาเล่นภาพยนตร์มันต้องแบบเรื่อง หนักกว่าเล่นซีรีส์
ก็ต้องทำกันบ้านหนักมากๆเหมือนกันครับเพราะว่าน่าจะยากเลย
ใช่ ใช่ก็มีเวิร์กช็อปไปบ้างแล้ว
พร้อม เออ <laughs> อย่า
ลม
ไปละ
โลภสิ
ลม
มันจะคว่ำไง
อย่าโลภ
character ของแต่ละคนเป็นยังไงบ้างคะ
อ่ะของหนูก่อนก็ได้
อ่ะ
อ่ะคน
ของหนูก็ชื่อแสงระวีครับหรือว่าเรียกว่าน้องระวีก็ได้ครับก็
แสงระวี
น้องระวี น้องระวีก็อายุ21ครับสูงเท่าหนูเลยเป๊ะ173ครับ
เขาเขียนมาเพื่อนหนูหรือเปล่าเนี่ยวันยัง
หนูก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่า character นี้ก็มีส่วนที่คล้ายๆหรือว่าตรงกับหนูเยอะเหมือนกันครับ character นี้ก็จะเป็นคนที่แบบ ตั้งแต่เด็กๆแล้วเขาจะเป็นคนไม่ค่อยสู้คนเท่าไหร่ครับแต่ว่าพอโตมาเขาก็จะเริ่มสู้แล้วใครดีมาเขาก็ดีกลับครับแต่ว่าใครร้ายมาเขาก็จะพร้อมที่จะ สู้แล้วก็ร้ายกลับอย่างสาสมเลย
อุ๊ย
พี่ซีทำไมดูหน้าเจือนๆนะคะทำไมดูหน้าเจือน
น่ากลัวมาก
ถ้า ทำไมดูนะ
แต่ก็รู้จุดจบแล้วสุดท้ายน้องระวีก็รักพี่พับเพลิง
พี่เพิ่มล่ะคะ
หรือเปล่า พี่เพลิงก็อายุ25สูง102ก็เขียนตรงอยู่นะหมายถึงว่าอายุก็ตรงครับผม
คือมันจะเป็นคนอื่นเล่นไม่ได้นอกจากเราสองคนละนะ
ไม่ใช่อายุไม่ตรงอายุไม่ตรงครับผมก็เขาก็จะตอนเด็กๆจะใจดีครับผมแต่โตมาก็จะมีกำแพงครับผมเพราะว่าถูกแบบ เลี้ยงแบบตามใจครับผมแล้วก็จริงๆอ่ะผมมองเขาว่าเป็นคนที่ใจดีแล้วก็เป็นคนที่แบบว่ารักเดียวมั่นคงครับผม ซึ่ง อารมณ์เหมือนมีความกึ่งพีเรียดเหมือนกันอ่ะซึ่งแบบเขาเป็นคนเนี้ยบด้วยเรียบร้อยหัวจรดเท้าอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
จริงๆเรื่องนี้เป็นจานด่วนเราเทคิวให้เต็มที่เลย
วิเทคิวให้เต็มที่ไหมจานด่วน ไม่ด่วนขนาดนั้นทราบมาระยะหนึ่งแล้วครับผมก็มีการเวิร์กช็อปมาบ้างด้วยครับแล้วก็เทคิวให้เต็มที่ไหมเต็มที่แน่นอน
เต็มที่อยู่แล้วครับ
ใช่อยากเล่นภาพยนตร์มานานมากเคยบอกพี่อ๊อฟว่า อยากเล่นภาพยนตร์เพราะอยากเห็นแบบเราอยู่ในจอใหญ่ที่ใหญ่กว่าโทรทัศน์อะไรเงี้ยก็ได้มีโอกาสเล่น
อย่างหลายคนเห็นมันเป็นหนังสยองขวัญความจิ้นความฟินแล้วมีความคาดหวังเกินว่ามันจะมีไหมคะเรื่องนี้
คิดว่ามีไหม
มี
มี
มีแหละครับยังไงก็ต้องมีครับ
ใช่
ถ้าไม่มีน้องนิวก็จะเสกให้มี
โอเค
หนูว่าเสร็จไม่มีหรอ
เสียง
<laughs> ได้ไหมครับ
มีด้วยตัวเอง
ก็คิด
หนูจะอิมโฮไว้เกินบทเหรอ
ว่ามีอยู่แล้วแหละ ไม่รู้ ก็ต้องมีอยู่แล้วแหละก็พี่พระเพิ่งกับน้องระวีไงครับ
มีครับ เดี๋ยวรอดูครับผมว่าจะเป็น
โอเคค่ะค่ะค่ะ
ให้หนูฝาก
ครับก็ ฝากภาพยนตร์เรื่องแรกของหนูกับเฮียด้วยนะครับก็เป็นภาพยนตร์แนวโรแมนติกกึ่งสยองขวัญนะครับก็ชื่อเรื่องว่าดับแสงระวีครับก็ฝากพี่พับเติ้งกับน้องระวีด้วยครับพวกเราก็จะทำให้เต็มที่เลย
ใช่ครับผมแล้วก็ฝากนักแสดงทุกคนด้วยแล้วก็ที่มีโอกาสกับร่วมงานแบบรุ่นใหญ่รู้สึกตื่นเต้นมากก็จะเก็บประสบการณ์แบบให้มากที่สุดแล้วหนูเนาะก็ฝากด้วยครับดับแสงระวีนะครับฝากเมเจอร์ด้วย